ใดๆเดินแบบเสร็จน้องก็มาขอบคุณแล้วใดแกงแม่ค่ะทุกคน แกงแม่เบญให้แม่เดินแบบ เดินแบบสอนแม่เดินแบบค่ะเอ็นดูแม่ก็เดินด้วยนะน่ารักจริงๆพี่เจี๊ยบน่ารักมากเลยให้พวกเราดูน่ารักมากแล้วใดๆคือเดินแบบเสร็จก็ขอบคุณพี่ FC แล้วน้องก็รับช่อกำลังใจทุกคน คือที่สุดอะนุกปายอะด้อมพวกเราไม่เคยน้อยหน้าค่ะอย่ามาว่าเป็นด้อมภูทรนะคะ เป็นถึงจะเป็นก็เหอะดู FC ก่อนดู FC ก่อนจ้าไม่แพ้ด้อมใดในโลก ด้อมนุกปายไม่แพ้ด้อมใดในโลกนะจ๊ะ คือแบบที่สุดของที่สุดเด้อ ยิ่งถ้าออกรบเมื่อไหร่เนี่ยคือแบบ อย่านะ อย่าแหย่มเข้ามาเชียว ใครแตะนุกปายไม่ได้อ่ะ เอาสิ พวกเรามัน number one อยู่แล้วด้อมพวกเราเนี่ย น้องน่ารักมากน้องขอบคุณพี่ FC กับแม่
คู่นะฮะมาแล้วฮะ
ถ่ายรูปรวมกันดีกว่า นั่งตรงไหนได้อะ ได้มา เดี๋ยวย้อนทางนี้แล้วก็ย้อนทางนู้น
ใช่
เย้
แฟนคลับเขาจะได้แบบทั่วๆ
เอาเฮ้เฮ้เฮ้ one two three
โอเคครับ ได้แล้ว
ไม่ยิ้มเลย ยิ้มรู้ยิ้มรู้ character เราเต็ม
เขาไม่เดินมาหรอ
พอวนมารอบสองเขาบอกว่ายิ้มได้เราก็เลยยิ้มหน่อย
ไปไหนนะครับ ไปไหนนะครับ ชาวบ้านเขาอยู่ข้าง ระวังเหยียบผม
มา ทีแรกว่าจะไม่ตื่นเต้นแล้ว พอเดินออกมาข้างหน้าตื่นเต้นหมดเลย
ว่าไม่ยิ้มเลยนะ
ไม่เขาไม่ยิ้ม แม่ ไม่ร้องกินเนี่ย
น่ารักจังเลย
โบโรโบโร ไม่ได้